ไทยสเตมไลฟ์ผู้นำด้านการบริหารจัดการสุขภาพ ไทยสเตมไลฟ์เราเป็นธนาคารสเต็มเซลล์เอกชนแห่งแรกของไทย เราเป็นผู้นำด้านการตรวจพันธุกรรมและเซลล์มะเร็งในเลือด ไทยสเตมไลฟ์เราเป็นธนาคารสเต็มเซลล์เอกชนแห่งแรกของไทยที่ก่อตั้งมายาวนานถึง 16 ปี เราเป็นธนาคารสเต็มเซลล์เอกชนที่ใหญ่ที่สุด ด้วยสมาชิกมากกว่า 20,000 ครอบครัวในไทย และ 400,000 ครอบครัวทั่วเอเชีย เราคือกลุ่มธนาคารสเต็มเซลล์ที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลก ไทยสเตมไลฟ์เราเป็นธนาคารสเต็มเซลล์เอกชนที่มีผลงานวิจัยได้รับการตีพิมพ์มากที่สุดในไทย ไทยสเตมไลฟ์คือธนาคารสเต็มเซลล์เอกชนแห่งเดียวที่มีจำนวนการเบิกสเต็มเซลล์จากเลือดสายสะดือมากที่สุดในไทย รวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และทั่วทวีปเอเชีย เพื่อนำไปปลูกถ่ายไขกระดูกในโรคโลหิตจางทาลัสซีเมีย มะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งต่อมน้ำเหลือง รวมถึงมะเร็งชนิดอื่นๆ และมากกว่า 97 รายได้รับการช่วยชีวิต ไม่มีอะไรที่จะรับรองคุณภาพงานห้องปฏิบัติการได้ดีไปกว่าการเบิกสเต็มเซลล์จากเลือดสายสะดือไปปลูกถ่ายไขกระดูกเพื่อรักษาชีวิต